ถ่ายไม่ได้นะครับถ้าถ่ายไปภาพอาจจะเบลอ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้งาน ไปสักระยะหนึ่งเราจะรู้ว่าไอ้โหมดที่ให้กล้องมันเลือกให้เนี่ย เราไม่ใช้กันนะครับเพราะว่ามันไม่ชัวร์เลยเอาง่ายๆนะครับถ้าคุณเข้าไปในสวนสัตว์แล้วคุณจะถ่ายเสือที่อยู่ในกรง นะครับคุณถ่ายไม่ได้ เพราะกล้องโฟกัสอะไรให้คุณครับ กรง กล้องโฟกัสลูกกรงให้คุณแน่นอน 100% นะครับคุณถ่ายไม่ได้ หรือว่าถ้าคุณแบบว่าไปเจอวิวสวยมากเลยข้างหน้า มี กอดอกไม้สวยคุณก็เอา subject ของคุณตัวแบบของคุณไปยืนอยู่หลังดอกไม้กล้องโฟกัสดอกไม้ กล้องไม่โฟกัสคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องโฟกัสด้วยอันนี้คือเรื่องที่3นะครับ แล้วก็เรื่องหลักเรื่องที่2ก็คือถ่ายแล้วต้องให้ค่าแสงมันถูกต้องก็คือภาพต้องไม่สว่างเกินไม่มืดเกิน เคยเจอใช่ไหมครับเอาคนมายืนตรงนี้ถ่ายออกไปเคยเจอไหมครับแบบนี้ครับ
เคย
หน้าคนมืดไหม
มืด
มืดเราแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนครับ
เปิดแฟลช
แฟลชใช่ไหมครับ หรือใช้ ชดเชยแสงมีใครใช้ชดเชยแสงบ้าง ไม่มีใช่ไหมครับเรายังไม่รู้จักปุ่มชดเชยแสงใช้สมาร์ทโฟนเคยใช้ชดเชยแสงไหมครับ
เล่นไม่เป็น
<laughs> สมาร์ทโฟนก็มีชดเชยแสงนะครับสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มันก็จะมีฟัง feature แบบ basic กับ feature ที่ pro ขึ้นมานิดนึงถ้าไปใช้ feature ที่ pro หน่อยจะมีปรับ white balance ได้ปรับ ISO ได้ปรับชดเชยแสงได้แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เราจะใช้สมาร์ทโฟนเราก็จะจิ้มพยายามจิ้มตรงจุดที่มันมืดๆเพื่อให้ตรงนั้นมันสว่างขึ้น แต่กล้องเราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเราก็ใช้ปุ่มชดเชยแสงช่วยไป นะครับซึ่งปุ่มชดเชยแสงของกล้องถ้าเป็นตัว GX8 มันอยู่ตรงนี้ครับแป้นตรงนี้ GX85 อยู่ไหนทราบไหมครับ GX85 เนี่ยคนที่ไม่เคยอ่านคู่มือไม่รู้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มหมุนตรงนี้นะครับคลิกลงไปมันกดได้ กดแล้วก็สไลด์ไป นะครับไปซ้ายไปขวาแต่ถ้าเป็น GX8 กล้องโปรเนี่ยมันเป็นแป้นหมุนด้านบนเลย G7 อะไรพวกนี้ครับหมุนชดเชยได้เลยอันนี้จะเข้าใจง่าย ปุ่มแป้นปุ่มชดเชยแสงเนี่ยเป็น วิธีเดียวในการแก้ปัญหาเรื่องภาพมืดหรือสว่าง ถ้าเราใช้โหมดอัตโนมัติถ่ายนะครับถ้าคุณใช้โหมด IA โหมดโปรแกรมโหมด A โหมดอะไรพวกนี้ภาพมืดไปภาพสว่างไปแก้ไขโดยใช้ชดเชยแสงเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นที่จะช่วยได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะครับถ่ายแล้วต้องให้มีสีสันดี สีสันดีเนี่ยคืออะไรถ่ายมาแล้วสีสวยถูกใจเรา สีถ้าไม่ถูกใจเราเนี่ยมันมี2อย่างคือ1ความชอบส่วนตัวของเราใช่ไหมครับกล้องเนี่ยถ้าเราไม่ยุ่งอะไรกับมันเลยเนี่ยเขาก็จะตั้งสีมากลางๆไอ้คำว่ากลางๆก็คือไม่สดเกินไม่จัดเกินนะครับเพื่อให้ได้สีที่ ใกล้เคียงกับสีจริงๆของ subject ของวัตถุ แต่บางคนบอกว่าถ้าเราจะเอาภาพไปแชร์ใน Instagram ไปแชร์ใน Facebook สีแบบนี้มันจืดเกินไป มันไม่ดึงดูดสายตาคน เราก็รู้สึกว่าเราต้องปรับให้มันสดขึ้น อันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถ่ายมาปุ๊บสีไม่สดพอไม่จัดพอ หลายคนก็ใช้วิธีอัพ รูปเราเข้าไปในสมาร์ทโฟนแล้วไปแต่งในสมาร์ทโฟนถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราทำจากต้นทางได้เลย คือทำจากกล้องเราได้เลย ก็คือใช้ตัว picture ตัว picture style นะครับตัวนั้นนะครับในการปรับนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายมาแล้วสีมันเพี้ยน เช่น อมเหลืองอมฟ้านะครับ มันไม่ใช่การ สีสันของภาพละ มันเพี้ยนจากเรื่อง white balance นะครับ อย่างแสงตรงนี้ครับ ถ้าคุณถ่ายนะโดยใช้ white balance auto ผมรับประกันว่าสีผิวคนเหลืองแน่นอน คือถ้าเราไม่ไปยุ่งเลยกับกล้องเลยเนี่ยยกขึ้นมาเล็งแล้วถ่ายเลยเนี่ย สีของคนที่อยู่บริเวณตรงไฟตรงนี้จะอมเหลือง 100%ไม่มีทางที่จะสีตรงได้เลยนะครับ เพราะว่าไฟทรังสเตนแบบนี้กล้องมันแก้ได้ไม่หมดนะครับ มันจะเพี้ยน แต่ถ้าเรามีความรู้ว่าเฮ้ยอ๋อเจอแสงแบบนี้เราใช้ white balance แบบรูปหลอดไฟ white balance แบบเคลวินเราก็จะแก้ได้ มันก็จะทำให้เราได้ภาพที่ถูกใจเรามากกว่านะครับ อันนี้คือเรื่องที่3